ผมไม่ได้อยากจะมาจัด ต้องบอกก่อนแต่ผมทำเต็มที่แน่นอนไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับต้องบอกก่อนนะว่าวันนี้ผมก็เต็มที่ไม่งั้นผมมานั่งมานั่งรอรอตั้งแต่เมื่อคืนหรอกโอเคนะฮะผมเต็มที่แน่นอนดังนั้นวันนี้เนี่ย upline ของคุณเขาอุตส่าห์ที่จะอยากให้ในทีมงานของจังหวัดเพชรบูรณ์ของคุณเนี่ยมีระบบดังนั้นผมอยากให้เราตั้งใจและก็เต็มที่กับคอร์สที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ทั้งหมดเลยได้หรือไม่ได้ครับ ได้นะโอเคนะครับคือต้องเคลียร์กันก่อนเคลียร์กันก่อนเดี๋ยวต้องบอกมึงมาบอกให้กูทำทำไมมึงมีผลประโยชน์อะไรเปล่า no no way station ไม่มีเลยสบายใจได้โอเคนะครับก็แล้วครับวันนี้ผมมีกลอุบายในเรื่องของการที่จะโทรศัพท์เพื่อให้ได้นัดหมายเสมอยกตัวอย่างเช่นผมอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วผมจะต้องการเดินทางไปหาเพื่อนผมที่จังหวัดโคราชโอเคนะนะครับผมก็จะโทรหาที่ชื่ออะไรนะครับ เอาชื่อเล่นนะพี่ติ๋มนะพี่ติ๋มครับสวัสดีครับผมเล็กครับ โอเคพี่ติ๋มครับเอ่อสมมติว่าตอนนี้พี่ติ๋มอยู่ขอนแก่นนะเอ่อสมมติว่าบ้านพี่ติ๋มอยู่ขอนแก่นนะแล้วผมจะไปหาพี่ติ๋มที่ขอนแก่นนะมุกผมก็คือพี่ติ๋มครับพอดีวันนี้ผมจะเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีไปหาญาติที่อุดรแต่เผอิญมันต้องขับรถผ่านจังหวัดขอนแก่นและผ่านหน้าบ้านพี่เลยนะครับพอดีเดี๋ยวผมจะซื้อกะหรี่ปั๊บที่จังหวัดสระบุรีไปฝากพี่กะหรี่ปั๊บร้านนี้อร่อยมากพี่นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อไปฝากพี่สองโลบ่ายสองเจอกันนะพี่นะคะ โอเคสวัสดีครับ ผมจะได้เจอบ่ายสองผมจะได้เจอพี่ติ๋มไหมครับได้หรือไม่ได้ครับได้นะทำไมต้องได้เจอกัน เพราะพี่ติ๋มรอหรือไม่รอ รออะไรรอกะหรี่ปั๊บโอเค ผมได้เจอหรือไม่ได้เจอ ได้เจอผมได้เจอแน่นอนได้เจอแน่นอนแล้วไม่ได้ได้เจอแบบธรรมดานะตั้งหน้าตั้งตารอผมด้วย จริงหรือไม่จริง เคยทำแบบนี้บ้างไหม ฮะแล้วได้เจอไหม ลูกศิษย์ส่วนใหญ่ลูกศิษย์ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะทำอย่างนี้แล้วจะได้เจอแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่ผมจะไม่ลืมก็คือ กะหรี่ปั๊บผมต้องซื้อไม่ว่าร้านไหนหน้าบ้านกูว่าเอาคนละกะหรี่ปั๊บอะไรประมาณเนี้ยพอไปถึงเสร็จปุ๊บพี่ติ๋มครับอย่าให้เฉยๆนะอย่าให้เฉยๆนะ ต้องรู้สึกดราม่านิดหนึ่งดราม่านิดหนึ่งแบบว่ารู้สึกเห็นอกเห็นใจคือตั้งใจมาให้เขามากๆเลยพี่ติ๋มครับกะหรี่ปั๊บร้านนี้อร่อยที่สุดในจังหวัดสระบุรีนะครับชื่อในเทียง ผมต้องใช้เวลาสองชั่วโมงในการไปเข้าคิวรอต่อแถวตั้งแต่ตีห้าเพื่อตั้งใจเอามาฝากพี่ครับพี่ติ๋มครับอร่อยมากครับพี่ หยิบเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ผมไม่พูดอะไรต่อ ผมถามว่าด้วยนิสัยของคนไทย พี่ติ๋มจะเชิญผมเข้าไปกินน้ำก่อนหรือว่าจะปล่อยให้ผมกลับเลยครับ เชิญไปกินน้ำก่อนโอเคไหมครับพอเชิญเข้าไปกินน้ำเสร็จเรียบร้อยปั๊บ อยากอยู่นิ่งๆเดี๋ยวจะต้องคุยกันบ้างครับ คุยกันบ้างวิธีการคุยถ้าเกิดเราจะแพ้ถ้าเกิดเราแพ้นั่นคือเราคุยเรื่องของเราใครคุยเรื่องของใครคนนั้นแพ้เอาง่ายๆเลย ดังนั้นผมจะคุยเรื่องของพี่ติ๋มทั้งหมด แล้วผมก็ทำสถิติไว้ ไม่เคยลบสถิติได้เลยว่าใครก็ตามแต่ที่มีลูก หรือใครก็ตามแต่ที่มีพ่อแม่ เสร็จผมทุกคน เสร็จหมายถึงต้องมาร่วมงานกับผมทุกคนโอเคไหมฮะคนที่มีลูกรักลูกหรือไม่รักรักต้องการให้ลูกมีรายได้เออต้องการให้ลูกมีการการศึกษาที่สูงใช่หรือไม่ใช่การศึกษาที่สูงมีค่าใช้จ่ายหรือไม่มี โอเค เราจุดประเด็นเรื่องนี้ก่อนเลยเสร็จปุ๊บก็จะมาคุยเกี่ยวเรื่องของงานที่พี่ติ๋มทำอยู่พี่ติ๋มครับโอ้ตอนนี้งานที่พี่ติ๋มทำอยู่รายได้แน่เลยไม่งั้นพี่ติ๋มคงไม่อยากให้ลูกพี่เรียนจบปริญญาเอกใช่ไหมใช่ โอเคแต่เนี้ยเรียนจบปริญญาเอกอย่างนี้ผมเท่าเท่าที่ผมรู้นะค่าใช้จ่ายประมาณสิบล้านแสดงว่าพี่ติ๋มเตรียมไว้หมดแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่อ่าพอพูดว่ายังเสร็จปุ๊บเสร็จหรือไม่เสร็จเสร็จพี่ติ๋มครับแล้วถ้าบอกว่าถ้าเกิดมายังยังอย่างเงี้ยแล้วสมมติว่าพี่พี่อยากถามว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับพี่ติ๋มเนี่ยลูกพี่จะเรียนจบปริญญาเอกตามที่พี่ติ๋มตั้งใจหรือเปล่าครับพี่ก็คงไม่นะพี่พี่ติ๋มครับนอกจากวันนี้ผมจะเอากะหรี่ปั๊บมาฝากพี่เนี่ยผมยังมีสิ่งดีๆที่จะมาฝากพี่อีกนิดหนึ่งพี่ เผอิญคนที่ผมรู้จักเนี่ยนะฮะ เขามาร่วมธุรกิจกับผมที่บริษัทนี้ ปรากฏว่าสองปีที่ผ่านมาเขามีรายได้รวมทั้งหมดสามสิบล้าน คนนั้นก็ชื่อน้องเล็กละพีพัฒน์ นะฮะพี่ติ๋มครับแล้วที่บริษัทนี้มันทำสินค้าเกี่ยวกับความสวยความงามซึ่งพี่ติ๋มเนี่ยเป็นผู้หญิงรักสวยรักงามแน่เลยใช่ไหมพี่มันสุดยอดมากเลยพี่เนี่ยของเรามีกาแฟกินตัวหนึ่งกินแล้วหน้าเด้งเลยกินแล้วเรี่ยวแรงดีเลยกินแล้วลดน้ำหนักได้ด้วยพี่ติ๋มครับ เอาเท่านี้ คุณคิดว่าพี่ติ๋มจะซื้อหรือไม่ซื้อ ซื้อหรือไม่ซื้อ ถ้าซื้อแล้วไปแต่ไม่ถ้าไม่ซื้อดีกว่า ถ้าซื้อแล้วไปแต่ถ้าไม่ซื้อดีกว่าจงจำไว้ ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้คุณตั้งหลักได้ว่าถ้าซื้อแล้วไปไม่ซื้อดีกว่าดังนั้นแสดงว่าถ้าเกิดเขาปฏิเสธการซื้อคุณก็ต้องยิ้มไว้ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องหน้าสลดนะ ถ้าซื้อแล้วไป ถ้าไม่ซื้อดีกว่าเพราะอย่าลืมคนไทยเป็นคนที่ใส่ขี้เกรงใจคน เวลาซื้อกะหรี่ปั๊บมาฝากเรียบร้อยแล้วเกรงใจ แล้วไม่ซื้อกาแฟอีกยิ่งเกรงใจมากขึ้นอีกใช่หรือไม่ใช่โอเคพี่ติ๋มครับวันนี้สาเหตุที่พี่ติ๋มไม่ซื้อกาแฟเนี่ยผมไม่ถามว่าเพราะอะไรแต่พี่ติ๋มอาจจะไม่พร้อมหรืออาจจะไม่เป็นคนที่ไม่กินกาแฟแต่พี่ติ๋มครับ ผมเนี่ยตั้งใจทำธุรกิจนี้มากเลยเพราะผมก็มีลูกเหมือนกับลูกพี่ติ๋ม วันนี้นะครับพี่ติ๋มครับผมต้องการหาทีมงานแถบอยู่จังหวัดนี้พี่ติ๋มครับที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยผมรู้ว่าพี่ติ๋มกว้างกว้างขวางมากเลยผมรบกวนครับพี่ติ๋มครับรายชื่อสามรายชื่อต่อไปนี้สำหรับเพื่อนๆพี่ติ๋มที่รูปร่างท้วมๆและต้องการลดน้ำหนักเนี่ยถ้าพี่ติ๋มกรุณาให้ผมเนี่ยเปรียบเสมือนจะต่อลมหายใจของผมได้อีกเครื่องหนึ่งนะพี่ติ๋มครับขอสามรายชื่อครับพี่ครับเพื่อนพี่ติ๋มครับ คุณคิดว่าพี่ติ๋มจะให้ผมหรือไม่ให้ครับให้หรือไม่ให้ ให้ครบสามรายชื่อหรือไม่ให้ครับ มันก็มีวิธีการทำอีกนะว่าทำยังไงถึงจะได้ครบนะถ้าเกิดสมมตินะขออนุญาตครับแล้วแต่นะว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะ หลายคนไม่เชื่อก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่เชื่อสำเร็จมาเยอะแล้ว เวลาสักกระดาษนี้ไม่ใช่กระดาษเปล่าแบบนี้นะครับ พี่ติ๋มก็ต้องเขียนอย่างนี้เลยครับ เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเราคงเขียนกันได้ใช่ไหมครับ ใช่หรือไม่ใช่ได้ ลองทำนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพี่ติ๋มครับรายชื่อแรกครับรายชื่อแรกให้เขียนที่เลขสามก่อน อย่าให้เขียนเลขหนึ่งเด็ดขาด ให้เขียนเลขหนึ่งให้เขียนเลขสามนะครับเพราะถ้าเกิดเขาเขียนเลขสามเนี่ยอีกสองรายชื่อเป็นหน้าที่ของเขา แต่เกิดเมื่อไรก็ตามแต่ถ้าเราเขียนช่องที่หนึ่งนะไอ้สองสามเนี่ยมันจะไม่ค่อยมา เป็นจิตวิทยา เป็นหลักในเรื่องของจิตวิทยาคุณลองไปทำดูคุณลองไปทำดู แล้วการทำธุรกิจเครือข่าย เมื่อก่อนเนี่ยผมเกิดมา คือผมเกิดในอาชีพนี้พวกนี้ได้เนี่ยเนื่องจากว่ามีผู้ประสบความสำเร็จคนหนึ่งนะครับผมเนี่ยเอาปากกาบิ๊กด้ามละห้าบาทเหน็บกระเป๋าไว้โอเคไหมครับเรียบร้อยแล้วเขาก็เดินมาถามว่าใครต้องการมีรายได้เดือนละล้านบ้างผมก็ยกมือ แล้วเขาก็เดินมาที่ผมแล้วเขาก็หยิบปากกาผมแล้วก็เขาเหวี่ยงทิ้งไปแบบนี้ คนที่มีรายได้เดือนละล้าน เขาไม่ใช่ปากกาด้ามละห้าบาทมันเบา มันเบา โอเคไหมเขาต้องใช้ปากกาเล็กๆอาจจะเพิ่มอีกห้าบาทเป็นสิบบาทแต่ให้มันดูมีเหล็กมีอลูมิเนียมนิดนึงเขาก็ดูไม่ออกแล้วของครับพี่ โอเคไหม แล้วแต่นะคุณจะเชื่อหรือเชื่อก็แล้วแต่นะแต่ลองทำแบบนี้ผมเชื่อว่ามันจะทำให้เราดูเป็นมืออาชีพ ใช่หรือไม่ใช่ การแต่งตัวดีหรือไม่ดีเป็นมืออาชีพใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่โอเคนะครับแต่อย่างหนึ่งนะเวลาผมไปสปอนเซอร์ใครนะ พี่เชื่อไหมผมไม่เคยใส่สูทเลย ผมไม่เคยใส่สูทเลยอ่ะพี่ผมได้นะพี่พี่ลองยืนขึ้นครับ ถ้าเกิดพี่มาอย่างนี้นะผมรู้เลยว่าคนทำเครือข่าย จริงไหมจริง ไม่ไม่เครือข่ายก็ขายประกันทั้งสองอย่าง ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ นี่คือเรื่องจริงแล้วใจเราเป็นไง เออมึงจะอะไรกันแน่วะระหว่างประกันกับเครือข่ายเนี่ยซึ่งกูก็จะไม่อยากทำเลยใช่หรือไม่ใช่ครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าแต่งตัวไม่ดีนะสุดยอดมากดีอยู่แล้ว แต่เวลาผมจะไปสปอนเซอร์รายเดี่ยวนะครับผมก็แต่งตัวสุภาพ ก็พอดูได้นะ ไม่แก่เกินไป โอเคนะแต่ก็พอรู้ได้นะครับแต่ไม่เคยใส่ยืดใส่ไม่เคยใส่เสื้อยืดคอกลม ไปหาลูกค้า ไม่เคยใส่กางเกงสามส่วนไปหาลูกค้าและสำคัญที่สุดไม่เคยใส่รองเท้าแตะเลย ไม่เคย เพราะใส่รองเท้าแตะทีไรลูกค้าปฏิเสธทุกที รายได้เดือนละล้านเหรอ รองเท้าแตะ คุณว่าเป็นคุณใช่หรือไม่ใช่ครับใช่หรือไม่ใช่ แล้วคุณกันมาก็ยังปฏิบัติกันอยู่ใช่หรือไม่ใช่ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนผมไม่ได้บอกว่าให้ไปเพิ่มต้องซื้อตัวตัวแพงอะไรประมาณนี้ไม่ต้องเลยผมเคยไงผมเคยไงเอาละวะกูจะซื้อเครื่องแพงมา สามพันกว่าสองพันกว่าผมไปหยิบเสื้อตัวนั้นมา เท่าไหร่ครับพี่เจ็ดหมื่นห้า